ซึ่งท่านผู้มีเกียรติครับเราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงยิ่งในวันนี้จากท่านวิบูลย์แววบัณฑิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านรักษาราชการมรดกภูมิปัญญาที่เกี่ยวเนื่องกับผ้าใน4จังหวัดภาคเหนือ
ศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดน่าน รักษาราชการแทนวัฒนธรรมจังหวัดน่าน ในนามผู้จัดประชุมสัมมนา กิจกรรม การศึกษา และรวบรวมข้อมูลมรดก วัฒนธรรมผ้าล้านนาตะวันออก ตามโครงการบูรณาการการท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัด ขอขอบแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ให้ดำเนินผ้าล้านนาตะวันออก และจัดให้มีการประชุมสัมมนา เพื่อศึกษาและรวบรวมมรดกวัฒนธรรมผ้าล้านนาตะวันออก
มีภูมิปัญญานะครับ
ธรรม ผ้าล้านนาตะวันออก ให้สามารถตอบสนองเพื่อให้เป็นมรดกภูมิปัญญา และมีการสืบทอดผู้ที่เกี่ยวข้อง ในกลุ่มและเชียงราย แต่ในการประชุมสัมมนาครั้งนี้
นี้ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่มีความสำคัญนะครับ กับโดยพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนสอง เราคงทราบกันดีว่าในปัจจุบันเนี่ย รัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องของ การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์นะครับ เรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจพื้นที่ อย่างยิ่งนะครับ แล้วก็พื้นที่ จังหวัดภาคเหนือ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนสองเราเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ในเป้าหมายเพราะว่าของพื้นที่เรา มี วัฒนธรรมมีก็มีผลต่อเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ มันเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันสอบถามนะถึงเรื่องผ้า ก็มักจะถาม เรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับผ้าเหล่านี้ฮะ บางครั้งอาจจะดูจุกจิกบ้างนะครับ แต่ว่าซึ่งบางทีเราก็ต้องศึกษาเรื่องพวกนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ครับต้องขอบคุณทางสำนักงานวัฒน
ได้พบปะแล้วก็กล่าวถึงที่มาของโครงการในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อจะได้
นะครับ แล้วก็ ผมก็ร่วมมือทุกท่านนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ
ก็มีการตัดเย็บแบบโบราณดั้งเดิม ก็มีการออกแบบดีไซน์นะครับ
ขอบคุณเช่นกันนะครับ เพราะว่า บางท่านก็เดินทางมาจากต่างอำเภอ แต่ก็เราก็อำนวยเหตุการณ์ก็ปกติ แต่ว่าก็ยังมีอยู่นะครับ ก็หวังว่าคงจะได้รับ
ว่าพวกเราเนี่ยจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ได้ศึกษา มรดกทางภูมิปัญญาเหล่านี้ร่วมกันนะฮะแล้วก็จะได้ไปช่วยกันพัฒนาต่อยอดให้เกิด การกระจายตัวแล้วก็มีความรู้ที่ถูกต้องเพื่อพัฒนาต่อไปนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขออนุญาตเปิด
ขอบพระคุณครับขอเสียงปรบมือขอบพระคุณท่านประธานในพิธีเพื่อเป็นการขอบพระคุณท่านประธานใน ภาษากลางกับภาษาเมียงเนี่ยนะครับ
ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ ได้
และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานวัฒนธรรม
บน2เป็นอย่างดียิ่ง บัดนี้
ก็มีการตัดเย็บแบบโบราณดั้งเดิม ก็มีการออกแบบ
งาน มหาวิทยาลัยพะเยา
เอาไปสวมใส่ในชีวิตประจำวันได้
นะครับแล้วก็